นี่คือเช้าของวันอังคารที่ 15 พฤศจิกายน ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติดอยภูนาง อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา ผมตื่นตี 4:30 สักพักหนึ่งนอนรอเวลา ตี 5:30 เริ่มเห็นฟ้าสางๆ ผมก็จัดแจงแต่งเนื้อแต่งตัว เอาไฟฉายกระบอกหนึ่งพร้อมอุปกรณ์ของผมเดินขึ้นเขา เดินมาหอบหนึ่งนะครับ คำว่าหอบหนึ่งหมายถึงว่าตัวผมหายใจหอบเลยทีเดียว ถ้าถ่ายย้อนแสงแบบนี้เพื่อให้คุณได้เห็นภาพแสงในยามเช้าที่ค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับ จริงๆมีทะเลหมอกด้วย แต่ผมใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายก็คงไม่อาจจะเห็นอะไรได้มากมายนัก ดูหน้าผมสักหน่อยได้ไหม เบื่อหน้ายัง <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อกันเลยนะ ยังอีกยาวนานครับ ถ้าผมไม่ตายไปซะก่อน เชิญคุณผู้ชมใช้เวลาสั้นๆ 10 วิ 30 วินาที ซึมซับกับแสงที่ค่อยเปลี่ยนไปในยามเช้า ดอยภูนาง อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยาครับ เช้าวันที่ 15 กับอุณหภูมิประมาณ 18 องศาเซลเซียส